สบายดีปอมปีกสตูดิโออ่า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 สบายดีเนาะทุกคน วันนี้ ปิ้งไก่ยามแลงเนาะปิ้งไก่แหมๆเลย แต่แซ่บ ถ้ากินนำกันเด้ อย่างใส่ไผ่แหมๆแซ่บๆกินมื้อนี้ จัดไก่ตัวหนึ่ง ว้าหลังหลังสีใหม่ๆมันแหมแหมเกินเนาะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็ เด็กๆเนาะถ้ากินปิ้งไก่อยู่ <laughs>
ไอ
ยามแลงบ่มีหยังหลายเนาะปิ้งไก่กิน แซ่บๆอากาศสิเย็นๆแหน่จักหน่อย
โอ
พอดีงาม
้ my god โอ้ โอ้ my god ช่วยผมด้วย
ปิ้งไก่แหมๆกิน เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเอา นี่ไตมันเนาะ ปิ้งไก่เบิดโต
โอ้โหสุด่ยอดเลยครับผม
แซ บๆเลย
สุดยอด สุดยอด
อันนี้ ปิ้งไก่แหมๆนะทุกคน แล่ก็จักหน่อย เบิ่งสุกแล้วบ่ อ๋อโธ่ โคตรแหมเลย อันนี้ อื้อหือ สุดยอดเลยมีดจะบ่เข้าเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังตรวจสอบเบิ่งความสุกความดิบของมันเนาะ โอ้ ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว
บ่ได้บ่ฮู้เมื่อว่ากันนี่ทูอยู่ดึงคอดึงขวาอยู่แล้วนะ
อืมสุดยอดสุดยอด
บ่ฮู้เมื่ออีก เอาโทษทีนะ
<laughs>
โทษทีนะครับ
อันนี้เด็กๆเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ค่ะ
ไอ้ฮอนด้าเนาะนั่งท่า กินปิ้งไก่
อ่านะครับ
ปีกมันคือสุกแล้ว
เอ่อเพราะว่าเวลานี้ก็ อีไปทำอะไรกับผมเนี่ย
รอกินอยู่นะเนี่ย
ทดสอบ
เออเจ้า เก็บไปแล้วครับ
ปิ้งไก่แหมๆของเฮาเนาะ ยอดเลย
ครับ สุดยอดเลยครับ
พลิก
สุดยอดครับผม
พลิกเบิ่งพลิกเบิ่งก่อนเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
อร่อยมากเลย
อ้อมีการติดเนาะอ้าวอู้
โอ้ โอ้โห
อู้สุดยอดเลย
มันจะลงแล้วครับ ไก่ยังบ่ตายอยู่บ่ดิ
อืมสุดยอดสุดยอด
ไก่บ่ตายเลยครับคุณผู้ชม
สุดยอดมากเลย
ไก่ไม่ตายนะครับคุณผู้ชม
ปีกมันสุกแล้วเนาะ
เอาจานมาใส่นะมันยังไม่ตายเลยครับผม
เอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนใจเย็นเด็ก
นี่แล้วค่ะดิ
ๆอู้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยสุดยอดเลยครับผม
ตอนนี้มันได้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
ปิ้งไก่ของเรา
เสร็จสิ้นเรียบร้อย
สุดยอด สีใหม่ๆเนี่ยจักหน่อยพอดีงาม
กูด ครับ
ผักเรียบร้อยเนาะทุกคน
ลองดูบ่
ครอบครัวเฮาเนาะเด็กๆเฮา
กินปิ้งไก่จะแซ่บมากเลยนี่ค่ะ
อร่อยเลยครับ
แซ่บมากเลยเนาะ
อืม
อร่อยหลายปิ้งไก่ฮะ
แบบธรรมชาติบ้านเราเนาะ
อือฮึยำแจ่วเบิ่มๆจังบ่เนาะ
อะไรหมูป่า
แซ่บแซ่บ
อือหืออร่อยมาก
แล้วบอกไปไล่หมูป่าเป็นเนาะเป็นเนาะ
อาหารบ้านนอกเฮาขนาดกินปิ้งไก่นี่สุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดแจ่วพริกพี่น้องเอ้ยให้พี่น้อง
ไปเถอะบ่ค่อยจ้ำข้าวเหนียวแซ่บจ้ำเด้อ
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั้นเฮา
มีการขี่ยากจังเนาะกินข้าวเหนียว
อ่าอ่ะเท่านี้แหละเบิ่งหลายจักหน่อยสิอยากนำ <laughs>